ผัด หน่อไม้ใส่ไก่ ใส่พริกหยวก ตักเอาให้มันได้น้ำหน่อยลูก เอาทัพพีเอามั้งหรือว่าไง ตามใจ
เอานี้แหละ
โอ้ พริกกินหรือเปล่า
นี่เนี่ย เต็มเลยนะ
เออ ถ้าไม่กินก็ตักออก หน่อไม้อะกิน มีประโยชน์ โอ้โห
ละ
<laughs> เอาหัดกินพริกมั่งนะ หรือว่าจะเอาออก พริกอะ
ละ
<laughs> มันก็ต้อง โอเค สงสัยต้องปิดหรือเปล่าเนี่ย
เออจะปิดก็ปิด
ยุง แมงวัน นี่ค่ะ ข้าวใหม่ ข้าวเหนียวข้าวใหม่ มาจากไหนก็ไม่รู้ เชียงรายมั้ง
ไปยัง
โอเค อ๋อ เอาปลดไว้ก่อนลูก แต่เจ๊ากินน้ำปูกับ ข้าวเจ้า <laughs> น้องเขยลองเครื่องเสียง เขาจะขายมั้ง โอเคค่ะ